สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนจัดให้ วันนี้มีอะไรเด็ดๆมาอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ CRYBABY X กับ Powerpuff Girl ตอนแรกใช่ไหมที่เข้าวงการอ่ะ เราก็คือไปจุ่มทีละอันสองอัน คอนี้อันนึงคอนี้อันนึงอุ้ยอันนี้น่ารักจังเนึกออกไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่า ฉันอยากได้ตัวนั้น ฉันจุ่มแล้วฉันไม่ได้ตัวนี้ ฉันรู้สึกเสียใจ ฉันก็เลยยกบล็อกมาเลยจ้า นี่ค่ะ อันนี้คือบล็อกแรกเลยนะคะ ที่เรายกบล็อกมานะคะทุกคน น้องๆ gen ใหม่รู้จักไหมคะ Powerpuff Girl แต่ถ้าเป็น gen พี่อะยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะว่า Powerpuff Girl นี่คือการ์ตูนที่เป็นเด็กผู้หญิง สาม คนที่มีพลังวิเศษนะคะ เขาจะมีการแต่งตัวนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นน้องตัวสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเขียว แบบมีพลังแบบวิเศษอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติอะไรประมาณนี้เนาะ
กอบกู้โลก
เออกอบกู้โลกอะไรประมาณนี้นะคะ Powerpuff Girl เนี่ยเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาดของศาสตราจารย์ ที่ต้องการให้เด็กผู้หญิงเนี่ย มีความแบบสมบูรณ์แบบนึกออกไหมแต่ทีเนี้ยเขาเหมือนกับเติมสารเคมีลงไปแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดมาเป็นเด็ก สาม คนนี้ที่ชื่อว่าน้องบลอสซัมบัตเตอร์คัพแล้วก็บับเบิลนั่นเองนะคะ พร้อมกับพวกเธอเนี่ยคือเกิดมาแบบเกิดมาปุ๊บมีพลังวิเศษ เป็นแบบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ไปเลยนะคะ ที่เขานำมาทำเป็น art toy เนาะของคอลเลกชันนี้นะคะ จะมีน้องบับเบิลที่มีสาม character แล้วก็จะมีน้องบลอสซัมที่มีสาม character เหมือนกัน แล้วก็มีน้องบัตเตอร์คัพที่มีสาม character นะคะ ก็จะเป็นรวมทั้งหมดเป็น เก้า แล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วบล็อกเนี้ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ตัว อ่าที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นศาสตราจารย์ Professor นะคะ แล้วก็มีเป็นนายกเทศมนตรี แล้วก็มีตัวโมโจโจโจนะคะในคอลเลกชันนี้นะ แล้วยังไม่พอนะคะ เขาก็ยังมีตัว Secret นะคะ ตัว Secret เนี่ยหน้าตาเขาเรียกกันว่าเหมือนเหมือนอะไรนะ เหมือนน้องดำดงเหรอ เหมือนแบบ
อ๋อด้วยความมันเป็น
เออด้วยความมีผมดำอะไรอย่างเงี้ย
ผมกลม
ใช่ผมกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตัวตัวเป็นสีเหลืองอ่ะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็นตัวอะไรนะคะ ดูซิว่าเราจะมาลุ้น Secret จะได้ไหม Secret นะคะ แต่จริงๆอ่ะถ้าได้ Secret อ่ะ ไอตัว สิบสอง ตัวเนี้ย มันก็จะหายไปตัวหนึ่งถูกไหม
ๆอืม
อืมก็ก็รอดูนะว่าจะได้ Secret ไหมนะคะ ไปลุยกันเลยจ้า โอเค แกะออกมาแล้วนะคะทุกคน ดูสิ กล่องมันน่ารักเนาะ เนี่ยความกล่องเขามันจะมีความแบบเงาเงาเห็นปะ แล้วก็สามารถพับลงมาแบบนี้นะคะ เอาไว้แบบเล่นสนุกกันแบบว่าเฮ้ย จุ่มกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ราคานะคะของบล็อกเขาจะขายเป็นจุ่มเนาะ จุ่มละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ที่ Pop Mart นะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็หายากมากแล้วแหละ <laughs> นะคะ เออ แต่ก็ยังยังมีมาเรื่อยๆเนาะก็ลองลองไปติดตามที่ช็อปของ Pop Mart
ล่าสุดก็มี
ล่าสุดก็มีเนาะ เออ ก็ก็แล้วแต่ช่วงก็ไปตามหากันแล้วกันนะ ว่าว่าจะได้ที่ไหนนะคะ ในออนลงออนไลน์ หรือจะไปถามหาตามช็อปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบ โอ้โห แบบเมื่อก่อนอะแรกๆอะคือมันยังไม่ได้แบบเปี้ยงขนาดเนี้ย ตั้งแต่มีลาบูบูเนาะ ตั้งแต่น้องลิซ่าถืออะ Pop Mart ก็คือเราไม่สามารถเดินเข้าไปในช็อปได้อย่างแบบสบายใจแล้วอะแรกๆที่เราไปเรายังแบบไม่ต้องไปต่อคิวอะไรเยอะ คือเดินเข้าไปแล้วก็ไปเลือกเลือกซื้อได้เลยนึกออกไหมพอตอนนี้ก็คือโอ้โห ต้องลงทะเบียนต้องแบบ มีตังก็คือไม่ได้ซื้อนะ ต้องลงทะเบียนให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยโหมันสุดยอดมากจริงๆค่ะ ก็ ผลตอบรับก็คือดีมากๆในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเรียงไปทีละอันเลยแล้วกันเนาะเรียงตามที่เขาวางแบบนี้นะคะ โอเคไหม
อ่า ได้อ่ะ
อ่ะไปตัวแรกนะคะ ดึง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 อะไรวะเนี่ย เพลงไม่ได้เข้าเลย อ่ะมาแล้วนะคะ นี่คือนี่คือตัวกล่องน้องนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จริงๆตัวหน้ากล่องก็น่ารักนะ นี่นะคะคือกล่องเขานะ น่ารักนะคะ มามาลุ้นกันว่าตัวแรกเราจะได้อะไรนะคะ ขอเป็นวิมันน่ารักทุกตัวเลยอะ จริงๆก็จริงๆชอบน้องบอสซัมนะ เพราะมันสีชมพูเนาะผู้หญิงสวยใสแบบเราเราก็ต้องชอบสีชมพูอยู่แล้ว แต่จริงๆตัวสีฟ้าสีเขียวก็น่ารัก อ่ะไปตัวแรก เวลาแกะนะคะ หวานนะเป็นคนหนึ่งที่ชอบเก็บกล่อง เราก็เลยเออจะไม่จะไม่ฉีกตรงนี้นะทุกคนก็จะถนอมน้องนิดนึงนะคะ ก็เลยจะแกะทางตูดเอานะ เพราะว่ามันชึบออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันมันเปิดง่ายแล้วมันก็เวลาเก็บแบบมันจะไม่เด้งขึ้นมาเนกอะไหม ไปตัวแรก อุ้ยตัวนี้ งั้นขอยืมการ์ดหน่อยค่ะ ขอใช้การ์ดในการรูดนะคะ หนึ่งสองซึบ อ่ะนี่นะคะ แกะแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็
ยังไม่ต้องลุ้นการ์ดสิ
ไม่ลุ้นการ์ดไง
อ่า
อย่าให้เห็นการ์ดนะ
เออ
พี่นัทจะเพิ่งดูนะ
<laughs>
ออกมาแล้วตัวที่หนึ่งค่ะ
ให้ความรู้สึกว่าคืออะไร
เฮ้ย ไอไอตัวนี้แน่เลยอะน้องอะไรนะ ที่มีหางอะ บอสซัมปะ เหมือนบอสซัมเหมือนบอสซัม
น้องอะไรไม่รู้
เพราะน้องผมยาว อ่ะไปดูกันนะว่าใช่บอสซัมไหมนะคะ หนึ่งสองสามตึ้ง นั่นก็คือ
โอ้ย มีหางตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
โอ
โมโจโจโจ
้
ทุกคนดูดิ ดูหน้าน้อง แหม
อ๋อไอ้นี่คือ
ไอตัวร้าย
อ่ามัน
เธอมันร้ายโมโจโจโจ นี่นะคะอุ้ย เปิดมาก็หน้าเขียวเลยอะ อุ้ยดูดิดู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 เขามีความร้ายนะดูดิ แต่เขาว่าเป็นตัวสีเขียวเพราะว่าสารเคมีอ่ะมันผิดเพี้ยนไปนะคะ
มีความร้ายที่ดูปาก
ใช่ดูปากดูปากดูหน้าดูน้ำตาน้ำตาก็เป็นสีเขียวด้วยอ่ะดูดิ
ปาก เออ ปากคือแบบดูร้ายนะแต่ว่าเล็กนิดนึง
เออ
เลยดูแบ๊วไปเลย
ดูแบ๊วเลยแล้วดูหมวกเฮ้ยดูหมวกเขาดิเอ้ย detail ดีนะคะแล้วก็เขาเหมือนใส่ชุดที่มีปีกแบบเนี้ยเหมือนบินได้นึกออกไหมเอาไปสู้กับน้อง Powerpuff Girl
อ๋อ เราต้องมีนี่ด้วย
ไป เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยเหรอ
แม่ก็ต้องมี
อ๋อมี accessory นะคะ
เอเซอรี่ของเขา
accessory ของเขาก็จะเป็นแบบนี้มีกล้วยมีกล้วย
มีกล้วย อ่าอาหารเขาคือกล้วย
อ่า มีฐานนะคะ มีฐานมาให้แล้วก็มีกล้วย ตัวที่สองนะคะ ขอเป็น ขอเป็นบอสซัมก่อนได้ไหมอ่ะ ดูนะทุกคนดูดวงวันนี้ของหวานนะคะเปิดมาก็หน้าเขียวมาเลยนะคะ เปิดมาก็ตัวร้ายเลยจ้า
คุณมันร้ายอ่ะ
ฉันมันร้ายเหรอฉันร้ายขนาดนั้นเหรอเนี่ย ไปตัวที่สองนะคะทุกคน อืมโอเค ออกแล้วนะคะ ไม่เอาไม่ให้เห็นการ์ดไม่เห็นการ์ด ไม่ให้เห็นการ์ดนะคะไม่ให้เห็นการ์ดเอาไป ตัวที่สองไหนขอสัมผัสสิ จากการทายเมื่อกี้ก็คือความสามารถในการทายต่ำมาก
โด่งมาก
เฮ้ย ทำไมนี้เป็นโค้งๆอ่ะ
ฮะ
อะไรโค้งๆอ่ะ อ๋อไอตัวที่มีผ้าห่มแน่เลยอ่ะ
อันนี้
แน่ๆเลยอ่ะเปิดแล้วนะทุกคน หนึ่งสองสามตึ้ง ใช่ตัวผ้าห่มไหมหนึ่งสอง
ใช่ไหมใช่
<laughs> จริงๆด้วยค่ะตัวผ้าห่ม น่ารัก อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูดิ
มีเอเซ
ดูดิ
อรี่ไหมไม่มีแล้ว
บัตเตอร์คัพที่ ง่วงนอนแล้วก็แบบว่าหนาว เหมือนเป็นตัวขี้หนาวนะคะ แล้วก็แบบเหมือนเพิ่งตื่นจากที่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า จะเรียกฉันไปไหนฉันไม่ไป ฉันง่วงนอน ฉันจะนอน ฉันอยู่ในผ้าห่มอยู่เลยนะคะดูดิดูหน้าเขาน่ารักเห็นหนูไหมคะดูผม ผมหนูกระเซาะกระเซิงมากค่ะ
<laughs> ผมเพิ่งตื่น
<laughs> ผมเพิ่งตื่น ตัวที่สามครับ อุ้ยทำไมน้องบอสซัมไม่ออกเลยอ่ะ ทำไมฉันไม่สามารถกึบเดียวแล้วมันได้เลยวะเนี่ย
ไม่เก่ง
อืม โอเค ตัวที่สามมาแล้ว ตัวที่สามมาแล้ว ตัวที่สามอ่ะแล้วเดี๋ยวสัมผัสก่อนนะคะ
ไม่เห็น
นี่ ขอให้เป็นน้องบอสซัม บอสซัมแน่เลยอ่ะอันเนี้ย บอสซัม บอสซัม หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง
ว่าความแปรงฟันหรือเปล่าถ้ามีอ c เซสซอรี่อ่ะ
อ้ายบอสซั
อ๋อบอสซัมโมโห
ม บอสซัมจริงๆ มาละค่ะ
อ๋อตัวอ c เซสซอรี่เขาก็กระต่ายใช่ไหม
accessory เขาเป็นตัวฐานปะ
มีกระต่ายกับ
เฮ้ย accessory ของเขาจะมีน้องกระต่าย แล้วก็ฐานเป็นสีชมพูทุกคนดูดิเป็นรูปหัวใจ น่ารัก ในที่สุดก็มาแล้วครับผม นี่น่ารักไหมคะทุกคน เดี๋ยวๆเอ้ยน่ารัก เย่ตัวที่สามออกนะคะ แปลว่าถ้าเราสมมติว่าวันหนึ่งเราจะต้องซื้อลอตเตอรี่ เราต้องตามถึงสามงวด <laughs> ถึงจะถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ มีพูดพร่ำทำเพลงกล่องที่สี่ ขอเป็นน้องบับเบิ้ลละกัน
อันนี้มี
บับเบิ้ล บับเบิ้ล เดี๋ยวนะ อ่ะ
กล้องเห็นแล้วมั้งว่าเป็นอะไร
กล้องเห็นไหมคะ อันนี้ตัวเล็ก
ฮะ
ตัวเล็กเลยอ่ะ
ตัวเล็กเลย ตัวนอนหรือเปล่าถ้าตัวเล็กเลย
ตัวเล็กเลยอ่ะ อ่ะ
เล็กเลยหรืออันนี้สีชม
จะได้บับเบิ้ลไหม
มีหรือสีสีเขียว
เออเออ
มีหูไหม
เอาละ หนึ่ง สอง สาม ไอตัวสีเขียว น้องบัตเตอร์คัพค่ะทุกคน
บัตเตอร์คัพ
บัตเตอร์คัพหน้าโมโห
อ๋อเขาก็จะมาพร้อมเพื่อนเขาด้วย จะมาพร้อมเพื่อนเขาด้วย
มาพร้อมเพื่อนเขาเนี่ยค่ะ อันนี้คือฐานนะ ฐานเป็นแฉกแบบนี้แล้วก็เพื่อนเขานะคะ โอ้โห ดูดิ เหมือนเหมือนเขาโดนโดนแผลที่หัวเหรอ แล้วก็โมโหอ่ะ ดูดิ น่ารัก ตัวที่ห้า น้องบอสซัมออกแล้ว บัตเตอร์คัพก็ออกแล้ว บัตเตอร์คัพออกไปสอง สอง act แล้วนะ
อืม สอง character ละ
เออ บับเบิ้ลยังไม่ออกเลยอ่ะ
สอง act แหละเออ
อ่ะ ขอเป็นบับเบิ้ลนะคะ ตัวต่อไป ได้บับเบิ้ลไหม บับเบิ้ล บับเบิ้ล นี่นะ อือ ขอสัมผัสก่อนมีหู สูงสูง
มีเพื่อนด้วย
บอสซัมแน่เลย บอสซัมแปรงฟันแน่เลยอ่ะ
มีเก้าอี้ไหมล่ะอ๋อเก้าอี้ถ้าจะมีก็ต้องอยู่
มันต้องอยู่ข้างในใช่ ข้างนอก บอสซัมแปรงฟันแน่เลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช่หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ใช่แน่เลย
น่ารัก บอสซัม น้องบอสซัมแปรงฟัน ขอดูอ c เซสซอรี่หน่อยค่ะ อ c เซสซอรี่ของน้องก็จะมีเป็น เป็นเหมือนยืนบนเก้าอี้นะคะทุกคนเนี่ย เนี่ย จะมีเก้าอี้ส่วนตัว แล้วก็เป็นตรงเนี้ย เป็นฟองอะ ฟอง ฟองอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ฟองยาสีฟันอะ <laughs> แล้วก็เป็นแก้วน้ำนะคะ นี่ มีทั้งหมดสามชิ้นนะ อ c เซสซอรี่ แปรงฟันครับผม เตรียมตัวออกไปกู้โลกกัน ตัวที่หกแล้ว มาครึ่งทางแล้วค่ะ ยังไม่เจอ secret นะคะตอนนี้ <laughs> จะเจอไหมนะ เราก็อยากมี secret ไว้ในแบบประวัติศาสตร์ของของการแบบเป็นนักสะสมเหมือนกันเนาะ ถ้าได้ secret สักครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกจะดีใจนะคะ เอาไป นะ ถ้าเกิดสีฟ้าไม่ออกนี่แปลว่าถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ก็คือซื้อมาหกครั้งแล้วนะ ยังไม่ออกเลยนะ หรือว่าเดี๋ยวนะ ทำไมขายาวๆ เหมือนมีขา เฮ้ย เฮ้ย บับเบิ้ลแน่นอน บับเบิ้ลแน่ๆ
ใช่
บับเบิ้ลแน่ๆ
อันนี้แน่เลย
เปิดเลยละกัน
ตัวเหลืองอ่ะ
อุ้ย บับเบิ้ล อุ้ย บอสซัม
บันนี่บอสซัม
บันนี่บอสซัม อุ้ย น่ารัก ทุกคนดูนี่ อุ้ยดู detail น้องดิ น้องเป็นขนนะคะ เป็นกำมะหยี่ เห็นไหม เนี่ยดูดิ เห็นไหมคะ เนี่ย น้องเป็นกำมะหยี่นะคะ เดี๋ยวดูหน้าน้องดิ อุ้ยทำไมน้องแบวได้ขนาดนี้ ดูดิ เป็นกำมะหยี่นะคะทุกคน น่ารัก โอเค ตอนนี้ตัวสีชมพู น้องบลอสซัมออกมาครบแล้วนะคะ ถูกไหม แต่สีฟ้ายังไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> โอเค ให้น้องไปพักผ่อนก่อนนะคะ ไป ตัวที่เจ็ด เรามาสวรรค์ชั้นเจ็ดอ่ะ อ่ะ จะได้ secret ไหม เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะ บับเบิ้ลยังไม่ออกสักตัวเดียวเลยอะ ทำไมอะลูก น้องหลบเหรอคะ น้องยังไม่ชอบปรากฏตัวใช่ไหม น้องไม่อยากปรากฏตัว อ่ะ ต่อไปขอบับเบิ้ลนะคะ ไม่เอาการ์ดนะ เอาไป สัมผัสก่อนสิ อุ๊ย ตัวนอน มาแล้ว บับเบิ้ลมาแล้วค่ะ
ตัวนอนที่เหมือนเธอ
ใช่ นัดบอกว่าตัวนอนตัวเนี้ยเหมือนหวาน <laughs> โอเค เราจะได้เจอกันแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ น่ารัก ดูดิ ทุกคนดูน้องดิ เห็นแล้วแบบอยากนอนเลยอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าแบบ เขาอยู่ในความหลับไหล แล้วก็ไม่ต้องการพบเจอใคร น่ารัก เหมือนไหมคะ หลับ <laughs> อ่ะ อันนี้ไม่มี accessory นะคะ เป็นตัวนี้ตัวเดียวเลย ไป ต่อไป ตัวที่แปดแล้วจ้า จะได้ตัวไหนเอ่ย สัมผัสก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวนะ เหมือนมีขา
ถ้ามีขาก็คือ
มันก็มีเอ้ย มีหู บับเบิ้ลแน่เลยบับเบิ้ล
ใช่
บับเบิ้ลตัวแรก หนึ่ง สอง สาม บับเบิ้ล บับเบิ้ลใช่ไหม ใช่แล้ว ในที่สุด ฉันก็ออกมา
เขาก็มีเพื่อน
พบเจอคน
อ๋อเขามีเพื่อนด้วย
เขามีเพื่อนด้วยนะคะ
ตัวตัวยืนยืนทั้งสามตัวนี้มันมีเพื่อนหมดเลยนะ
ใช่ตัวหลักตัวหลักของคอลเลกชัน
น่ะ
ก็คือจะมี accessory นะคะ มีฐานให้แบบนี้
เออมีเพื่อนอ๋อก็คือตัวหน้ากล่องใช่ไหม
แล้วก็มีเพื่อน ใช่ ตัวหน้ากล่องค่ะ
ไอ้พวกมีเพื่อนเนี่ย
ใช่แล้ว ต่อไปตัวที่เก้า
ตัวที่เก้า
ดำเนินมาสู่ตัวที่เก้าแล้วครับ อะไรอ่ะ ตึ้ง สัมผัสก่อน บับเบิ้ลหรอ มันไม่ใช่ขนขนแน่เลย อ๋อ ตัวเขียว ตัว ตัวไอ้นี่เฮ้ย ตัวเขียวก็ออกไปแล้วนี่ อ่ะ ไม่รู้ละ
มีอันนี้มีอันนี้
ศาสตราจารย์เหรอ
แล้วก็มีอันนี้มีอันนี้
อ๋อ เดี๋ยวนะ นายกแน่เลยอ่ะ นายกแน่เลย หนึ่ง สอง สาม <laughs> นายก
เดอะมายอ ใช่ไหม
<laughs> นายกเทศมนตรีค่ะ
อ่านายกเทศมนตรีเขาก็ต้องมีอ c เซสซอรี่ของเขา
มีอ c เซสซอรี่ด้วย ต้องมีโทรศัพท์
ต้องมีโทรศัพท์ฮะ
เพราะถ้าเขาไม่มีโทรศัพท์เขาจะไม่สามารถติดต่อกับ Powerpuff Girl ได้นะคะ นี่ โทรศัพท์โคตรน่ารักเลยทุกคนเดี๋ยวนะแล้วก็ มีโทรศัพท์นะคะแล้วดิ โทรศัพท์จริงจังด้วยนะเนี่ยดูดิ แล้วก็มีฐาน ฐานใสๆแบบนี้ นี่ตัวที่สิบแล้ว เป็นตัวอะไร secret ไม่ออกจริงเนาะ ตัวที่สิบครับผมวิ
นี่เหลือสามตัวนี้
จริงเหรอ
เหลือสีฟ้าสีเขียวแล้วก็ ศาสตราจารย์
แล้วทำไมเป็นงองออ่ะ
อืม
ทำไมเป็นงองอ
งองอก็สองอันนี้หรือเปล่ากระต่าย
บันนี่หรอ อ่ะ น่าจะเป็นบันนี่สักตัวหนึ่งไม่รู้บันนี่บับเบิลหรือบันนี่
บัตเตอร์คัพ
บัตเตอร์คัพนะคะ อ่ะ ไปเลย ตัวที่สิบ
สีเขียวแน่เลย
อ่ะ <laughs> สีเขียว ตัวนี้งอแงที่สุดแล้วในคอลเลกชัน
เออร้องไห้หนักมาก
ใช่ อันนี้คือตัวที่ร้องไห้หนักมากนะคะดูดิ ร้องไห้กระทืบกระทืบโต๊ะอ่ะเข้าใจปะ เนี่ย
น่ารักอ่ะ
น่ารัก แต่ความงอแงนี้ทำไมรู้สึกว่าน้องน่ารักจังเลยอ่ะ คือเอาจริงๆนะ ทุกทุกตัวที่ที่เขาทำมา มันก็เป็นเหมือนเราอ่ะ เป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ ที่มีทุกอารมณ์เนกอะไหมมีทั้งร้องไห้แบบร้องไห้ดีใจร้องไห้เศร้าร้องไห้โวยวายร้องไห้แบบกระทืบเท้า ทุกคนต้องเป็นอ่ะนึกออกปะน่ารักค่ะจะดีทุกคน โอ้ยกำมะหยี่ โอเคน่ารัก วี่แววของความ secret มีไหมคะ ดูท่าจะไม่มีแน่เลยอะ แสดงว่าแต้มบุญเรามันยังไม่ถึงอะทุกคน อ่ะ อย่าเพิ่งตัดสินมันยังไม่จบ เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพศพทหาร ไปตัวที่สิบเอ็ดนะคะ เฮ้ย อ่า โอเค บับเบิล บับเบิลอะไรนะ
บันนี่บับเบิล
บันนี่ บันนี่บับเบิลใช่ไหม
บันนี่บับเบิล
แน่แน่แน่นอน บันนี่บับเบิ้ลครับ เป็นน้อง น้องกำมะหยี่ที่ร้องไห้แบบอยู่ในมุมของตัวเองแบบนั่งอยู่มุมห้องอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แบบ แบบว่าเออไม่ต้องมาสนใจฉันแต่ฉันจะขอร้องไห้เพียงผู้เดียวก็พอ ดูดิ ดูหูน้องดิ น่ารักดูดิ มีความแบบคิ้วขมวดด้วย ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่จะว่าไปแล้วเธอก็เหมือนนะ
อ้าวเหมือนทุกตัวเลยเหรอ
เหมือนเนี่ย
คือคือแฟนฉันก็จะให้ฉันเหมือนทุกตัวให้ได้นะคะทุกคน น่ารัก
เด็กอ้วนไง
เอา น่ารัก ถึงจะอ้วนแต่ก็อ้วนน่ารักนะ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะ เธอว่าเราจะได้ไอ้นี่ไหม
คงไม่ได้เราดูทรง
secret ไหม
ดูทรงแล้วไร้วี่แวว
ไรวี่แววเลยเหรอ
ใช่ ดูทรงแล้ว
ตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน มาร่วมลุ้นไปด้วยกันว่าเราจะได้ secret ไหม แต่ถ้าเราไม่ได้ก็แปลว่าตัวต้นเรื่องอ่ะจะมาคนสุดท้าย <laughs> มาปิดงานเลยนะ ถ้าไม่ใช่ secret นะ อ่ะ เอาแล้วนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไป
ไม่น่าใช่หรอกดูทรงละ
ตัวต้นเรื่อง secret ไม่มี
มีเสร็จไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริงสำหรับเรา หนึ่งสองสาม ตัวต้นเรื่องค่ะพอจับหัวแล้วรู้เลย นี่คือตัวต้นเรื่องของเรื่องนี้นะคะทุกคน เขาคือคนที่ กำเนิด กำเนิดทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือศาสตราจารย์
เขามาพร้อมกับ
และเขาก็มาพร้อมกับขวดยานะคะ
อุปกรณ์ปรุงยา
อุปกรณ์ปรุงยาของเขานะคะ อีตัวต้นเรื่องค่ะ คือตัวนี้ค่ะทุกคน